สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่จะสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลยลูกค้าอยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรครับวันนี้
อยากได้บ๊อบทุย
อยากได้บ๊อบทุย แต่ผมลูกค้ามาจากบ้านเนี่ยเป็นผมทรงเสย ลากไซมานะ
จ้ะ
ครับบ๊อบเนี่ยมันต้องมีความยาวนะครับด้านข้างมันต้องมีความยาว ประมาณคางครับลูกค้าหรือติ่งหูก็ได้
อืม
มันถึงจะได้บ๊อบ นะครับ แต่ว่าช่างใหญ่เนี่ย
อืม
จะตัดผมทรงอื่นให้ ทำไมถึงอยากตัดบ๊อบอะปกติ
ชอบไง
อะไรนะ
ชอบ
ใจชอบ
ใช่
แล้วทำไมไม่ให้ช่างคนเก่าเขาตัดบ๊อบให้อะ
อืม อืม
ตอนนี้มันเป็นทรงเสยสั้นแล้วอะ
มัน วันนั้นลูกพาไปตัดนะมันก็เลยไปอื
ก็เลยได้ ได้ทรงนี้มา
ม
ต้องเลี้ยงนะหมายความว่าต้องปล่อยให้ผมมันยาวลูกค้า
อืม
มันถึงจะตัดบ๊อบได้ นะครับ ก็คือด้านข้างมันต้องปล่อยยาวเลยแม่ต้องปล่อยยาวตรงนี้ข้างเลย
อืม อ๋อ
ถึงบ๊อบเหมือนนึกภาพถึงบ๊อบนักเรียนนะ
อืม
บ๊อบให้มันยาวเพราะว่าเราจะอาศัยความยาวของด้านข้างมาตัดเชื่อมกับด้านหลังให้มันเป็นฐานตรง
อืม
แล้วก็โยกทุยเป็นบ๊อบทุยกลางทุยต่ำทุยสูงอย่างเงี้ยครับในอนาคตนะ
อืม อืม
สรุปแล้วจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยง หรือซอยสั้นไปเลยดีกว่า
แล้วแต่ช่าง
ช่างแล้วแต่ช่างใหญ่ก็ตัดสั้นทรงเสยไปเลยง่ายดี นะครับเพราะว่ามัน เลี้ยงกันก็ใช้เวลาหลายเดือน ไหนๆมาแล้ว
ถ้าสมมติใส่แล้วมันจะเข้ากับหน้าเราอะเพราะอ้วนด้ามใหญ่อะ
อะไรนะ อะไรนะ
ด้ามใหญ่
ทรงไหน
เนี่ยที่ว่าจะเอาสั้นน่ะอ่า
ทรงเสยอ่ะ ไม่ต้องไปกลัวแล้วครับเพราะว่าตอนนี้หน้าก็กลมอยู่แล้ว
<laughs>
มันสั้นมาอยู่แล้ว มันสั้นอยู่แล้วครับ
อืม
นะ ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยอ่ะง่ายๆดีไหมลูกค้า
อืม
หรือจะเลี้ยงมาให้คิดอีก
อืม อย่างนี้
ตัดไปเลยลูกค้าเขาเลี้ยง
อืม
ให้ช่างใหญ่จะออกแบบให้ให้อาจารย์จะออกแบบให้
อืม
ไอ้เข้าก่อนหน้า
อืม
ฉีดน้ำใส่หัวดีกว่า
<laughs>
คิดนานคิดนาน
เลี้ยง
ถ้าเลี้ยงไว้อ่ะ
ถ้าเลี้ยงไว้เนี่ยผมจะตัดเฉพาะข้างหลังขึ้นให้
อ๋องั้นก็ได้เอา
อะไรนะ
เอานั่นแหละยัง
เอาแบบนั้นแหละแต่จะยกทุยให้อย่างเดียวแสดงว่ามาจาก
อืม
ไหนนะ
อืม
คุณแม่มาจากไหน
มาจากบ้าน
ที่ไหนล่ะ
นี่แหละ
อ๋อมาจากมีนบุรี โอเค
<laughs>
วันนี้มาเอาทุยแล้วกันมาเอาทุย มายกทุยกัน
อืม
ก็ แบ่งผม ตระกูลบ๊อบแบ่งไปเลย ทางไปหู ผมมีน้อยตัดน้อยผมมีมากตัดมาก
อืมโอเค
ใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ตะปีตะบันให้มันสั้นไม่ได้
อืม
งอพอดีพอดี ครับ ผมจะยกทุยขึ้นมาเลย ชั้นที่สามชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สามยกขึ้น90องศา ชั้นที่สองยกขึ้น ยกทุยรอไว้ มันต้องใจแข็งอ่ะถ้าเราไม่ใจแข็งก็จะตัดแล้วมันก็จะไม่ได้บ๊อบสักที
อืม
เมื่อก่อนผมยาวขนาดไหนครับเนี่ย
อ๋อยามันก็ มันตั้งอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่เอาปัจจุบันก่อนตัดกับช่างคนใหม่
ก็ ยาวกว่านี้อ่ะยาวกว่านี้ใช่
ก่อนหน้านี้ ยาวกว่านี้ยาวถึงนี้เลยใช่ไหม
นั่นแหละมันก็ลองแรงลองแรงมันมาเรื่อยอย่างเงี้ยพอมันยามก็จะบานออกอ่ะ นะ
หมายถึงว่าตอนที่เราตัดบ๊อบอะนะ
จ้ะ
ช่างเลยเลือกทรงเสยสั้นๆให้
อืม
อ๋อ ไม่เป็นไรก็เลี้ยงใหม่ เดี๋ยวเธอย่างใหญ่จะรอ จะยกทุยรอแล้วกัน
จ้ะ
ยกขึ้นค่อย ยกขึ้นค่อย ตัด หันตรงๆ ลากลงมาเลยเนี่ย ยกแค่45องศาแล้วปล่อยคัตติ้ง ลาก45องศาแล้วปล่อยคัตติ้ง ลาก45องศาแล้วปล่อยคัตติ้ง ยกขึ้น และความทุยมันอยู่ระดับกลางใบหู ลากลงมา หวีลากลงมาแล้วคีบแล้วตัด ตัด คีบแล้วตัด ตัด คีบลงมาแล้วตัด45 องศานะ ด้านข้างผมจะ layer ไว้แล้วกันจะ layer แต่ให้มันคงความยาวไว้เท่าเดิม ลูกค้าบอกว่าทำไปเลยทำแล้วก็ทำไปเลย <laughs> เลยตอนนี้ก็ตัด แทบไม่ได้ตัดแล้วทุกข้าง อีกสักรอบดิ
อืม
โอเค layer นะ โอเค ด้านข้าง พอนิดเดียวพอ ข้างหวีคีบมาครับ ข้างหน้าแสกข้างไหนครับลูกค้า แสกข้างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้างหน้าก็เจอผมที่อันมันน้อยนิด
อืม
<laughs>
จะย้อมผมอะไรไม่ได้เลย
ไม่ยังพี่หนูตุ๊ดว่ายอมแต่งไม่มีร่างเกนี้ตัว
ย้อมเป็นซ้อมสมุนไพรนะ
จะ อายุมากเลยไปเล่น
มีเรื่องเคมีหน่อย
อืม
ถ้าร่างกายมันไม่ไหว
อืม ไม่ใจ
ข้างหน้า หน้าก็เล็มๆนิดเดียวพอแล้วก็ยกขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ตัดไปปลายนิดเดียวให้มัน layer นะ ผมใส่โฟมไดยกโคนได้อยู่ใช่ไหม โฟ
จะ
มแล้วใส่แล้วมัน จะอยู่ทรง
อืมจะใส่
ไปถึงรามคำแหงครับ
<laughs> นิดหนึ่งก็ได้นะอย่าใส่เยอะ
ใส่พอสมควร
อืมอย่าเยอะ
ถ้านิดนึงไม่ต้องใส่ได้ดีกว่า
ไม่ใส่ดีกว่า
มาใส่นิดนึงแล้วกันเฮ้ยเป็นยังไงวะเนี่ย
อื ม <laughs>
เอาสรุปว่าเอาไม่เอา
อืม ไม่ใส่ดีกว่าเนอะ
เอาได้
อืม ไม่ค่อยชอบไอ้สารเคมีนั่นเท่าไหร่
ยกขึ้นนะครับตัดไปปลายออก นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ เดียวพอ
พอเราหวีแสกไม่ค่อยจะไปตามใจเราเนาะ
ลูกค้าคนที่ไหนเนี่ย
นครปฐม
เอ้าอยู่บ้านเดียวกันเลย
นะอยู่ท่าไหน
ผมอยู่ อำเภอชุมพวง อยู่โคราช
โคราช
นคร
อ๋อนครราชสีมา
ราชสีมา
อืม อืม
พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวคนโคราชมาตัดผมด้วย
อืม
วันนั้นก็คนบัวใหญ่มา
เลอ
คนบัวใหญ่คนพิมายมาคนโนนสูง
อืม
เมื่อคืนนี้ก็คุยกับคนโนนสูง เดี๋ยวจะมาแล้ว เดี๋ยวจะมาตัดผมกับช่างใหญ่
อืม ที่นี่รับสอนด้วยใช่ไหม
ใช่รับสอนด้วยครับ
อืม
แต่เกิน60ไม่ต้องมานะ
ไม่ไม่
อย่าโทรมานะเกิน60อ่ะ ผมไม่รับ ประกาศช่วยผมหน่อยที่ว่าไม่ต้องมาโทรมา ไม่ต้องโทรมาหาช่างใหญ่ ผมเหนื่อย คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
ยืนก็จะล้มอยู่แล้วจะเรียนไปทำไม
อืม
ต้องขอสัมภาษณ์ก่อน เด็กพิเศษอย่างเงี้ยจะเอามาให้ผมสอน
อืม
ผมไม่รับ
อืม
ปกติผมคุยกับคนอื่นก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ย มันต้องใช้ความ อดทน
อืม
ใช้ความจำนะตัดผมอ่ะ เห็นดูมันง่ายไง แต่พอไปลงมือตัดทำไมมันยากจังวะก็ไม่ได้เรียนมันก็จะเป็นอย่างนั้นเลย มันต้องเรียนมันใช้ความจำ ถอยๆดิมันไปมันคืนนิดนึง คืนนิดนึง บางคนมาโกหกผมอีกว่า ลูกสมองเสื่อมไม่บอกผมอะ สอนไป10 รอบไม่จำสักรอบเลย
อืม
เหนื่อยเลย สอนจนเหนื่อย กลัวไม่รับสอนเนี่ยก็เลยไม่กล้าบอกผมความจริง
อืม
โอ้ปวดหัว มันต้องเป็นคนปกติเดี๋ยวมันถึงจะเรียนได้ดูดีๆรู้เรื่อง
อืม
ไม่ใช่เอาคนผิดปกติมาให้ผมเรียน เพราะว่าผมก็ไม่ปกติ
อืม
ข้างหน้าชอบย้อยไหมหรือจะไอ้เสยๆไปเลยให้หมดเลย
เออดีกว่านะ
เอาตามใจตามใจ ก็ทอยๆนะครับก็ถ่ายทิ้งเลยคนอ่อนพวกนี้
จ้ะ
ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่างใหญ่ สอนตัดผมฟรีเฉพาะใน YouTube นะจะมาตัดผมกับช่างใหญ่ก็ หัวละ 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะไม่ได้มาตัดฟรีเนี่ย ขอให้นำความรู้ไปปฏิบัติต่อยอด
อืม
นะ ก็ตรวจดูจร ซ้ายขวามันเท่ากันไหม โอเค จรเท่ากันแล้ว ก็ได้เป่าผมมันเป็นทรงอ่ะ อย่าให้มันกระจุยกระจาย ไม่ได้นะเดี๋ยวมันไม่สวย
ไม่ค่อยได้ทำนะผม
อะไรครับ
ตายแล้วก็แล้วกันไม่ค่อยได้ทำ
ครับ ก็ผมกำลังบอกลูกศิษย์อยู่ว่า
อ๋อ
ได้ให้มันเข้าทรงไว้นะให้มันได้รูปได้ทรง
อ๋อ อืม
นะครับเดี๋ยวมันไม่มีทรงแล้วมันจะเป็นอะไร
อืม
เหมือนไม่ชีบวชใหม่ไม่ไหว
อืมอืม
ผมใส่แว็กใส่น้ำมันได้อยู่นะนิดหน่อย
จ้ะไม่ได้นะแม่
ผมให้ดูข้างหลังก่อน ความทุย เห็นข้างหลังไหมเห็นความทุยไหม
อ่าฮะ
เห็นไหมเห็นความทุยไหม
อ่า
คิดว่าไปถึงรามคำแหงไหมเนี่ย
ถึง
ไปถึงมีนบุรีไหม
ถึง
ทะลุไปถึงนู่นน่ะลัดแซบนัว
จะรอสัก
เลยสี่แยกไฟแดงอีก
อืม
ข้างในนี่รถมาจอดได้ไหมล่ะ
ได้ครับมีที่จอดครับ ชั่วโมงละ50-60 บาท ครับ ไปจอดตลาดยิ่งเจริญก็ได้ ลงครับผม ก็สำหรับ ลูกค้าที่สูงวัยนะสวแนะนำให้ ลูกให้หลานพามานะ หรือนั่งแท็กซี่มาก็ได้ถ้าไม่มีลูกหลานไม่ว่าง
แท็กซี่ดีกว่าสะดวกเนาะ
ครับ
ลงตั้งหง
ต้องมีคนพามาด้วยผู้ใหญ่ เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงมามันเดือดร้อนลูกเต้าอีก ลูกเต้าก็พยายามทำหน้าที่หน่อย
อืม นี่เขาก็ยังมาส่ง มาบอกไม่ต้องแม่มาเองกับพ่อ
มัน พอแอบลูกมาตัดผมเนี่ยช่างใหญ่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยอด <laughs> กลัวลูกรู้ <laughs> ไม่ได้ถ่าย
อืม
โอ้เซ็ง
ลูกไม่ว่าหรอกลูกอืม
ไม่ใช่ลูกบางคนก็ใจดีบางคนก็เป็นห่วงแม่ดูแม่
อืม
ไม่ออกมา เห็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นไม่ว่า
ตั้งฐานบ๊อบทุยตั้งแต่ไก่โฮ
อืม
เห็นไหม สบายหัวไหมตัดผมวันนี้
ซอยนี้ร้านตัดผมเยอะนะ
สบายค่ะ
ไม่เยอะครับเซเว่นเยอะกว่าครับ
<laughs>
สัวซีพีเซเว่นเยอะกว่า ดักหน้าดักหลังเลย200 เมตร ใส่แว่นจัดตรงนะ มีผสมกันไปเลย สองสูตรก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องใส่เยอะนิดเดียว เราก็ดันขึ้นไปแล้ว ดันขึ้นไปให้ผมทุย ให้มันทุยหน่อยให้มันทุยทุย
อืม
มาไกลมาอยากได้ทุยกันทุกคน
อืม
เราก็ต้องสานฝันให้ลูกค้าด้วย มันถึงจะถูก ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินนะครับ52นะ ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทม
อืม
ผู้จัดการตลาดยิ่งเจริญนะ คุณไอซ์และคุณหงนะก็มาตัดผมที่นี่ แต่ไม่ให้ถ่าย YouTube
อืม
คุณหมงหมง คือคุณหมงไม่ใช่คุณหมู เรียกพี่หมงก็ได้ สามีเป็นผู้กำกับ ลูกเรียนนานาชาติ
อืม
ช่างใหญ่รู้ขนาดนั้นนะ มาดูเห็นความทุยไหม เซตให้มันเป็นเส้นๆให้มันเห็น texture ชัดๆนะ ชมแล้วก็อย่าชมเฉยๆช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย
อืม
นะครับมันจะได้ ช่วยๆกัน พอเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง จัดทรงแล้ว
สวยค่ะใช้ได้ใช้ได้
อะไรนะ ใช้ได้ใช้ได้นะ
จ้ะ
เนี่ยยิ่งใดก็ยิ่งทุยใช่ไหมเนี่ย
อืมใช
ทุย่จะไปออกงานก็ให้ ใจผมอย่างนี้นะ
จ้ะ
ไปงานสำคัญ จะได้ถ่ายรูปสวยๆกับลูกหลาน นะครับสเปรย์สักหน่อยไหม
อืมสเปรย์
สีสเปรย์ไหม หรือไม่ชอบ
<laughs> ก็ชอบ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ
อ่า
วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับบ๊ายบาย
จ้ะ